ราศีพฤษภเอ๋ย ในขณะนี้ก็ใกล้ที่จะผ่านพ้นเดือนแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ ดวงชะตาของท่านเป็นอย่างไรกันบ้าง หากท่านใดที่เหนื่อย หากท่านใดที่กำลังท้อแท้ ก็ขอให้ลุกขึ้นสู้ สู้กับปัญหา อย่ายอมแพ้ เพราะเคราะห์กรรมต่างๆนั้น ก็จะอยู่กับเราเพียงไม่นาน ก็ขอให้นึกถึงคำที่กล่าวไว้ว่า ฟ้าหลังฝนย่อมจะสวยงามเสมอ ราศีพฤษภเอ๋ย ดวงชะตาของท่านนับจากนี้ไป ถือว่าจะเป็นการก้าวเดินในเส้นทางที่ไม่ธรรมดา เป็นเส้นทางที่จะนำพาท่านไปสู่ความสำเร็จ ไปสู่ความก้าวหน้าของชีวิต ซึ่งจุดประสงค์หรือปลายเส้นชัยของแต่ละคนนั้น แต่ละคนก็ตั้งกันไว้ที่แตกต่างกัน บางท่านก็ขอให้ร่ำรวยเป็นเจ้าคนนายคน บางท่านก็ขอแค่เพียงมีกินมีใช้สอยไม่มีหนี้สิน และในบางท่านก็ขอเรื่องสุขภาพให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงผ่านพ้นอุปสรรคนานาชนิดได้ ซึ่งเกณฑ์ดวงชะตาของท่านนับจากนี้ไป มีเกณฑ์ที่ท่านจะสมหวังสมปรารถนา แต่หนทางเดินที่ปราศจากอุปสรรคนั้นไม่มี ดวงชะตาของท่านนั้น จากนี้ไปจนถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์นั้น ชาวราศีพฤษภเอ๋ย ท่านจะพบเจอปัญหาที่เปรียบเสมือนดังด่านทดสอบชีวิต เป็นปัญหาที่มีเกณฑ์พบเจอนั้นมีสามเรื่องราวด้วยกัน ที่จะทำให้ท่านนั้นเกิดความลำบากอกลำบากใจ หากท่านสามารถยับยั้งปัญหานั้น หากท่านแก้ไขปัญหาได้ สามารถไม่ทำให้ปัญหานั้นเกิดขึ้นมา ดวงชะตาของท่านนั้น ในช่วงจากนี้ถึงครึ่งปีแรก ถือว่าสดใส เป็นราศีที่น่าจับตามอง เป็นราศีที่มีดวงชะตาดี เป็นลำดับหนึ่งในห้าของราศีทั้งหมดในบรรดา สิบสอง ราศีเลยทีเดียว การเงินของชาวราศีพฤษภ นับจากนี้ไปจนถึงช่วงสงกรานต์ ชาวราศีพฤษภเอ๋ย ในช่วงถัดจากนี้ไป ตัวของท่านนั้นค่อนข้างที่จะหาเงินเก่ง ไม่ว่าท่านจะคิด ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ค่อนข้างที่จะได้ผลตอบแทนกลับมาหาท่านนั้นดีอย่างมาก ชาวราศีพฤษภเอ๋ย ท่านจะมีความคิด จะมีแนวคิดที่แปลกใหม่ เป็นแนวคิดที่สามารถต่อยอด ทำเป็นอาชีพเสริม ทำเป็นอาชีพพิเศษ และค่อนข้างหากทำประสบความสำเร็จ ท่านนั้นจะได้รับผลตอบแทนที่ดียิ่งนัก ก็จะยิ่งทำให้ท่านถึงกับหายเหนื่อยได้เลยทีเดียว แต่ก่อนที่ชาวราศีพฤษภหรือท่านจะประสบความสำเร็จนั้น ท่านก็จะพบเจออุปสรรคที่ทำให้ลำบากใจอยู่พอสมควร ชาวราศีพฤษภเอ๋ย อาจจะได้เงิน อาจจะได้ทองที่ไม่ตรงตามเวลาที่นัดหมายกันไว้ หรือจะไม่ได้เงินก้อนในครั้งเดียว อาจจะเป็นการทยอยผัดผ่อน ซึ่งอาจจะทำให้ท่านหมุนเงินไม่ทัน ซึ่งการเงินที่ดีของท่านนั้น ท่านจะรู้ช่องทางการนำเงินเข้ากระเป๋า เป็นคนที่หาเงินเก่ง มีวิธีการที่แตกต่างจากคนอื่นๆ เป็นวิธีการที่ท่านถนัด และสามารถทำได้ดี แต่กว่าเงินจะเข้ากระเป๋าของท่านนั้น ท่านอาจต้องใช้เวลารออยู่นานพอสมควร หากท่านจัดสรรเงินในส่วนต่างๆได้ลงตัว ก็ถือว่าท่านจะไม่มีผลกระทบจากการที่ต้องรอเงินเข้ามา หรือเงินจะเข้ามาหาช้าสักเท่าไหร่นัก การงานของชาวราศีพฤษภจากนี้ไปจนถึงช่วงสงกรานต์ ชาวราศีพฤษภเอ๋ย ท่านจะมีไอเดียจะมีความคิดที่ทำให้เกิดงาน สร้างรายได้อยู่เป็นประจำ แต่กว่าชาวราศีพฤษภจะลงมือทำได้นั้น จะพบเจอกับอุปสรรค อย่างแรกก็คือ จะมีผู้คนรอบข้าง พูดจาขัดขวาง เช่น ทำไม่ได้หรอก มันยากเกินไปนะ ทำได้จริงหรือเปล่า ซึ่งคำพูดเหล่านี้นั้น อาจจะทำให้ท่านไขว้เขว หรือคิดที่จะล้มเลิก หากเป็นงานประจำ หรือท่านทำงานออฟฟิศ ท่านก็จะเจอกับงานเร่งด่วน งานที่เป็นของคนอื่นที่ท่านต้องเข้าไปมีส่วนร่วม เข้าไปมีส่วนรับผิดชอบ หรือมากไปกว่านั้น ก็อาจเป็นงานฝาก หรืองานขอแรง ซึ่งกว่าที่ท่านจะได้ทำงานของตัวเองนั้น ก็เกือบจะถึงวันขีดกำหนดส่ง ต้องเคลียร์ ก็อาจจะทำให้ท่านต้องมีความเร่งรีบในการทำงานของตัวเอง ด้านโชคลาภของชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ไปจนถึงช่วงสงกรานต์ ในส่วนของโชคลาภของท่านนั้น ทุกอย่างก็จะขึ้นอยู่กับตัวของท่านเอง ซึ่งตัวของท่านเองได้อยู่ได้อาศัยในที่ที่ดี มีเจ้าที่เจ้าทางให้คุณเสริมดวงชะตาให้กับท่านอยู่ตลอด และยิ่งชาวราศีพฤษภท่านใด ที่ชอบสะสมบุญ ไหว้พระสวดมนต์เป็นประจำ เจ้าที่เจ้าทางที่ท่านพักอาศัยอยู่ก็จะยิ่งช่วย จะดลบันดาลให้ท่านพบเจอกับโชคลาภ ซึ่งโชคลาภนั้นก็จะอยู่ภายในที่พัก หรืออยู่ภายในบ้าน จึงไม่ต้องไปแสวงหาโชคลาภที่ไหน แต่ตัวของท่านเองต้องระวังการพูดจาที่หยาบคาย พูดคำด่าคำ การตะโกนด่าทอ หรือพูดคำหยาบภายในบ้าน ภายในที่พักอาศัย ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่เป็นมงคล จะทำให้ตัวท่านนั้น พบเจอกับโชคลาภ พบเจอกับลาภลอยที่อยู่รอบตัวนั้น ยากขึ้น แต่หากท่านประพฤติตัวดี คนในบ้านอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ท่านก็มีเกณฑ์มีโอกาสสูง ที่จะได้พบเจอกับลาภก้อนใหญ่อย่างแน่นอน ซึ่งเงินก้อนไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนเล็กหรือเงินก้อนใหญ่ ในช่วงถัดจากนี้ไป ไม่ใช่เรื่องไกลตัวของท่านอีกต่อไป และอุปสรรคที่สามารถเกิดขึ้นกับท่านในช่วงนี้ไปจนถึงช่วงสงกรานต์ มีสามเรื่องราวด้วยกัน ที่ถือว่ามีเกณฑ์เกิดขึ้นสูง เรื่องที่หนึ่ง ในช่วงถัดจากนี้ไป ท่านต้องระวังอาจจะเป็นหนี้แบบไม่ทันตั้งตัว ในช่วงถัดจากนี้ไป ขอให้ท่านระมัดระวังการใช้จ่าย ระวังเรื่องการค้ำประกันต่างๆให้กับบุคคลอื่น ระวังการเอาหน้าที่การงาน ตำแหน่งต่างๆ ไปค้ำประกันให้กับคนอื่นๆ ระวังการกู้หนี้ยืมสิน ระวังการใช้บัตรเครดิตต่างๆ ระวังคนจะมาขอใช้ชื่อของท่านใช้สิทธิ์ของท่าน ไปซื้อบ้านไปซื้อรถ ก็ขอให้ระวังเรื่องนี้เอาไว้ด้วย และชาวราศีพฤษภท่านใด ที่กำลังจะทำข้อสัญญาข้อตกลงต่างๆ ต้องมีการทำสัญญา ก็ขอให้ตรวจสอบรายละเอียดในสัญญานั้นๆให้ครบถ้วนให้เข้าใจ ระวังจะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบ ระวังจะเป็นฝ่ายที่จะต้องรับผิดชอบอยู่ข้างเดียว ก็ขอให้ตรวจสอบให้ดีและระมัดระวัง เรื่องที่สอง ชาวราศีพฤษภเอ๋ย นับจากนี้ไป ท่านต้องระวังปัญหาที่เกี่ยวกับคดีความต่างๆชาวราศีพฤษภเอ๋ยนับจากนี้ไป ท่านต้องใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทและมีสติอยู่กับตัวเองหากพบเจอกับสิ่งที่ทำให้ท่านต้องโมโหก็ขอให้ท่านต้องใจเย็น ไม่ว่าท่านจะมีการเดินทางไปสถานที่ต่างๆมีการใช้รถใช้ถนนหากมีการสัญจรมีการกระทบกระทั่งกับเพื่อนร่วมทางก็ขอให้ท่านทำใจให้หนักเข้าไว้ทำใจให้เย็นเข้าไว้หลีกเลี่ยงการโต้เถียงหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาทเพราะนั่นจะนำพาให้ท่านต้องก้าวเข้าไปสู่ในคดีความและปัญหาเพื่อนบ้านก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ท่านจะต้องระมัดระวังและควรจะควบคุมสติอารมณ์ให้ได้ ระวังปัญหาค้างคาในอดีต ปัญหาที่ยังเคลียร์ไม่จบในช่วงถัดจากนี้ไปมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอีกครั้งก็ขอให้ชาวราศีพฤษภระมัดระวังและควบคุมสติอารมณ์ให้ได้ระวังการทะเลาะวิวาทระวังการโต้เถียงต่างๆจะนำพาให้เกิดคดีความได้เช่นกัน เรื่องที่สาม ในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงช่วงสงกรานต์ งานประจำงานหลักนั้นเริ่มที่จะมีปัญหา สำหรับชาวราศีพฤษภนั้นงานประจำก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมีความมั่นคง และในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภค่อนข้างที่จะเบี่ยงเบนและให้ความสำคัญกับงานเสริมกับงานอดิเรกในช่วงนี้นั่นก็เท่ากับว่าความใส่ใจและความตั้งใจในการทำงานประจำนั้นลดลง ทำให้งานนั้นมีเกณฑ์เกิดปัญหาได้ หรือมีเกณฑ์ที่จะแก้ไขงานประจำนั้นใช้เวลานานกว่าปกติท่านต้องระวังระวังจะมีคนเข้ามาเบียดมีคนจะเข้ามาแข่งมาแย่งชิงตำแหน่งของท่าน ท่านต้องระวังปัญหาในข้อนี้ให้ดี หากท่านบกพร่องในหน้าที่หรือท่านทำงานไม่เต็มความสามารถมีเกณฑ์มีโอกาสที่ท่านอาจจะถูกโยกย้ายไปอยู่ในจุดอื่นในจุดที่มีความสำคัญน้อยลงก็ขอให้ท่านระมัดระวังปัญหาในข้อนี้ให้ดี สำหรับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภ ในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงช่วงสงกรานต์นั้นทั้งหมดก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณหากท่านใดที่มีข้อสงสัย หรือมีคำถามกับตัวเองหรือต้องการที่จะรู้คำตอบอะไร อยากจะให้พยากรณ์อยากจะให้ทำนายเรื่องอะไรก็ขอให้ท่านพิมพ์ในสิ่งที่ท่านต้องการที่จะทราบต้องการที่จะรู้ เราจะรวบรวมคำถามที่มีคนสนใจ คำถามที่มีคนต้องการอยากจะรู้มากที่สุด นำมาทำคลิปเพื่อมาอธิบายให้ท่านได้ฟังกัน จากนี้ไปก็ขอให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านนั้น ประสบความสำเร็จในชีวิต คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ท่านใดที่พร้อมจะรับความร่ำรวย ท่านใดที่พร้อมจะรับความสำเร็จ ก็ขอให้พิมพ์คำว่า จากนี้ไปข้าพเจ้าจะรวยอย่างเดียว เดินหน้าไม่ถอยหลัง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ